สนับสนุนโดย GOFX ครับสำหรับนักลงทุน
นอกจากกิจกรรมที่สนุกสนานกันมาทั้งวันแล้ว ที่บ้านก่อเกิดก็ยังมีสำรับข้าว ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้รับประทานกันด้วย ดูสิน่ากินทั้งนั้นเลย
อ่ะมาดูหน้าตาอาหารบ้างวันนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ ก็วันนี้จะเป็นไก่ทอด
ปีกไก่
ปีกไก่สมุนไพร
เครื่องเคียง
แล้วก็จะมี
อะไรอ่ะ
แกงหน่อไม้
You know about is a
bamboo
ใช่ใช่อันนี้ใช่ไหม
bamboo ใช่ little bamboo
แล้วก็จะมี
พระเอกของเรา กุ้งเอยอะไรเอ่ย
เคยกินไหมคะกุ้งแม่น้ำ
ใช่ครับเคยกินครับ
อย่าว่ายังไงอย่างนี้เลย ก่อนที่กุ้งอ่ะ มันจะไม่ร้อนไปมากกว่านี้
เติมข้าวหน่อย
เอาข้าวมา
เดี๋ยวตักข้าวให้นะคะ ปิงปองเอาแค่นี้ก็พอกินนิดเดียว
เอาไหว้ผีเหรอคะไหว้ผีเหรอคะ
รู้เลยว่าเพื่อนกินขนาดไหน
แม่หนูพร้อมแล้ว และส่วนที่อร่อยที่สุด หนูจะเป็นคนเลือกให้กับคุณแม่เอง
ยกให้ยกให้
นั่นก็คือ
บ้า อันนี้เขาอยู่อยุธยาเขาจะไปกินกุ้งได้ไง ส่วนที่จะมอบให้คุณแม่ก็คือผักแกล้ม
ผักแก้มนะคะ เราอะมากับเขา เราให้เขาเลยอะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
สวย
ทำยังไง
ขอหัว
ยังไง
ขอหัว
เลยครับได้ครับ
โอเคไหม ฉันชอบหัว
หัวอะไร
หัวกุ้ง
โอเค
นี่ตรงที่
แล้วก็คือกินอันนี้
อันนี้เหรอ
นี่นะคะรีวิวนะคะ รีวิวนะคะ รีวิวหัวกุ้งนะคะ
เนื้อกุ้งเด้งมากเลยอ่ะ
อ่ะ อันนี้ก่อนใช่ไหม
ค่ะหัก เห็นไหมคะ
โอเคไม่เผ็ดต่อเลย
คุณกินได้หมดเลยเหรอ
อร่อยมาก
อันนี้เราตำเอง
น้ำพริกปลาทูโขก
มีคุกกิ่ง
strong flavor นะ
strong flavor นะ
อร่อย
เป็นไงบ้างอาดามาเที่ยวที่นี่สนุกไหมวันนี้
สนุกครับสนุก
ชอบกิจกรรมอะไรที่สุด
ชอบอันเนี้ยนวด
อ๋อนวด
ใครนะคะที่แบบรู้สึกว่าอยากจะมาเที่ยวแบบเราบ้าง อยากจะหาแม่ๆนะคะ ก็มาได้ที่
ท่องเที่ยวชุมชนบ้านก่อเกิดค่ะ
ก็เป็นว่าถ้าเลือกที่จะมาที่นี่ก็อยู่กันได้ทั้งสองวันหนึ่งคืนไหนคือเต็มเปี่ยมเลยนะ
ใช่ใช่
ใกล้ๆเนาะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่แบบ เหมาะสำหรับทั้งครอบครัวเลยอ่ะเด็กก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็เลิศๆเนาะอาหารคุณแม่อร่อยจริงๆเลยอ่ะกุ้งเกิ้งเนี่ยได้กินแบบ
สดๆ
ใครจะคิดว่ากุ้งที่เราหามาได้กินแบบง่ายๆอ่ะนี่เราออกไปล่าเองเอามาจิ้มกิน หวานกรอบ
ก็ยังไงนะคะก็อย่าลืมติดตามรายการของเราด้วยนะคะรายการสายฝอออนทัวร์นะคะทางช่อง
สายฝอออนทัวร์
GMM 25 นะคะวันพฤหัสบดีค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าใครอยากดูย้อนหลังเทปเก่าๆก็ไปดูด้วยนะคะที่ YouTube Channel สายฝอค่ะ
หรือว่าถ้าใครอยากจะดูแบบคลิปหลุดๆของพวกเราที่ไม่ได้ on air นะคะใน TikTok สายฝอนั่นเองค่ะ
จ้า วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วพวกเราสวัสดีจ้าแม่แม่จ๋า
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
สัปดาห์หน้า ปิงปองและนินิว จะพาฝอไปเรียนรู้วิถีชีวิตชาวนา ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาและป่าสัก จะสนุกสนานเฮฮาร่าเริงกันเบอร์ไหน ติดตามกันได้ในรายการ สายฝอออนทัวร์วันพฤหัสบดีหน้า เวลา 4 ทุ่ม 45 ห้ามพลาดนะ